เจอเจ้านายเลวๆประจำ ถาม เป็นคนที่เจอเจ้านายเลวๆประจำ บางทีลาออกจากงาน เข้างานใหม่ก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้ ถูกใช้งานเยี่ยงทาสตลอด ทั้งให้ทำงานซึ่งไม่ใช่หน้าที่ ทั้งให้อยู่ดึกโดยไม่จ่ายค่าโอที ทั้งด่าว่าอย่างไร้เหตุผลโดยที่เขาเองเป็นฝ่ายผิด อยากพ้นพ้นไปจากเจ้านายชนิดนี้เหลือเกิน ควรทำอย่างไรคะ อำนาจนั้นเป็นได้ทั้งเครื่องมือทำงาน และเป็นได้ทั้งผีร้ายที่คอยยุให้คนก่อบาปก่อเวร ธรรมดาคนเราได้อำนาจไปแม้นิดแม้หน่อยก็อยากใช้ อยากทำให้ตัวเองได้อยู่เหนือชีวิตคนอื่นที่ตกเข้ามาอยู่ใต้อำนาจบังคับ ลองมีอำนาจอย่างเจ้านาย แล้วดูสิว่าคุณจะใช้อำนาจอย่างเป็นธรรมหรือเปล่า คนได้อำนาจไว้ในมือแล้วใช้อำนาจอย่างเที่ยงธรรมนั้น มีอยู่พวกเดียว คือพวกที่มีเมตตาธรรมก่อนได้อำนาจ และสามารถรักษาเมตตาธรรมให้คงอยู่หลังได้อำนาจ นอกนั้นมักเผลอใช้อำนาจด้วยความอยุติธรรมเกือบทั้งสิ้น แล้วก็จะต่อสู้กับผีร้ายในตัวเองยากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนส่วนใหญ่พอตกอยู่ในฐานะผู้รับใช้ จึงถูกใช้อย่างไม่เป็นธรรมกันเกือบถ้วนหน้า คนทั้งหลายเคยใช้อำนาจผิดๆ จึงมักตกมาอยู่ใต้อำนาจในมือคนผิด ถ้าคุณเจอบ่อยๆที่เจ้านายใช้อำนาจอย่างลืมตัว ใช้อำนาจอย่างเหลิง ใช้อำนาจอย่างปราศจากความเห็นอกเห็นใจลูกน้อง ขอให้สันนิษฐานเถิดว่าคุณต้องเคยทำอะไรทำนองนั้นมาบ้างไม่มากก็น้อย คนที่เจอปัญหานี้ส่วนใหญ่นะครับ สืบสืบได้จากกรรมที่ทำในชาติปัจจุบันนี้แหละ ตอนเด็กๆอาจขู่ตะคอกผู้หลักผู้ใหญ่ไว้มาก หรือตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวอาจใช้กายวาจาบีบคั้นแฟนจนแทบเป็นบ้า คือคุณไม่จำเป็นต้องทำกรรมเมื่อครั้งเป็นเจ้าคนนายคนเสมอไป แต่อาจทำตอนรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือใครบางคน ใครบางคนต้องหงอให้ อ่อนข้อให้ ยิ่งถ้าเขาให้ความรักความเอ็นดู ปรารถนาดี ทำดีกับคุณทุกอย่าง แต่แทนที่จะเห็นค่าและพยายามทำดีตอบ คุณกลับถือเอาเป็นจุดอ่อน ใช้ความรักของเขาเป็นอาวุธเล่นงานเขา อันนี้แหละผลตอบสนองจะรุนแรงเกินกว่าที่คุณทำเขาไว้หลายสิบเท่า วิธีที่จะพ้นบ่วงกรรมนั้น อาจไม่ง่ายเหมือนปล่อยนกปล่อยปลา ก่อนอื่นคุณต้องทบทวนด้วยความซื่อสัตย์ว่าชีวิตนี้เท่าที่จำได้ เคยไปทำทารุณกรรมทางกายหรือทางใจกับใครไว้ โดยเฉพาะพ่อแม่และคนที่รักคุณ เมื่อระลึกได้อย่างชัดเจนแล้ว และรู้สึกว่าบรรยากาศนั้นๆได้อารมณ์ประมาณเดียวกับที่คุณโดนเจ้านายเล่นงาน ก็จะเกิดความสำนึกผิด และอยากละทิฐิมานะ แล่นไปขอโทษพวกเขา หรือทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งกับพวกเขา เป็นการชดใช้ หรือเป็นการแสดงความจริงใจที่จะขอขมา ยิ่งคุณทำให้พวกเขาปลื้มทำให้พวกเขามีความสุขขึ้นได้มากเท่าไหร่ กรรมก็จะเจือจางลงเท่านั้นพระพุทธเจ้าตรัสเปรียบว่าใส่น้ำลงไปทำละลายเกลือมากๆในที่สุดก็คลายรสเค็ม ทั้งที่ยังมีเกลืออยู่ในภาชนะนั้นเอง ในอีกทางหนึ่งคุณจำเป็นต้องก้มหน้าก้มตาถูกกดขี่โดยไม่มีจิตคิดอาฆาตพยาบาท นี่อาจฟังยากสักหน่อย แต่อยู่ในเกมกรรมก็อย่างนี้แหละครับคุณยิ่งผูกเวรยิ่งคิดอาฆาตอยากเอาคืน แม้จะไม่สบช่องได้โอกาสเล่นงานเจ้าตัว วันหนึ่งคุณก็อาจติดนิสัยเสียๆจากเจ้านาย เมื่อกลายเป็นนายคนอื่นบ้างก็ทำตัวเหมือนอย่างนั้น เพราะความอาฆาตพยาบาทมิใช่จะทำงานกับศัตรูคู่อาฆาตอย่างเดียว แต่ยังเป็นแรงกดดันที่ผลักให้คุณนึกอยากทำร้ายใครก็ตามที่ตกเข้ามาอยู่ใต้อำนาจ เมื่อคุณอภัยได้อย่างไม่มีเงื่อนไขไปสักพักหนึ่งกับทั้งไม่ทำตัวหงอยังทรงสติมีจิตใจเข้มแข็ง ในที่สุดจะเหมือนมีเกราะแก้วหรือรัศมีสว่างขึ้นมาอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คนเห็นไม่นึกอยากรังแก เห็นแล้วมีความเกรงใจคุณ หรือถ้าหากจิตใจเขายังหยาบอยู่มากมองไม่เห็นรังสีการอภัยของคุณ กรรมก็จะจัดสรรให้คุณมีโอกาสไปทำงานที่ใหม่ซึ่งเจ้านายดีกว่าเดิมครับ